แล้ววันนี้พบกับพี่หนุ่มกันชัยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่หมวยครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับมานั่งสัมภาษณ์พี่ยินดีมากค่ะนะฮะ<ฆ>คือต้องบอกพี่หมวยอย่างนี้จริงๆแล้วตัวพี่เองเนี่ยมีปัญหาเรื่องของเส้นผมบ่อยมากนะครับคือเมื่อก่อนเนี้ยพอสระผมปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยมันจะหลุดล่วงมาคือหลุดมามันเยอะมากเลยนะ<ฆ>เป็นกระจุกกระจุกเลยแล้วคือคุณหมอก็บอกเลยบอกว่าคือถ้าเกิดผมรุดแบบนี้คุณมีปัญหาแล้วเราเองก็กลับไปหาต้นเหตุกลับไปหาสาเหตุว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรปรากฏว่าพี่กก็ไปเจอวว่่่านนียพททผมุั <c oughs> นะมีทั้งสเปรย์เจลเจอได้เป่าผมนะสองไปเจอเรื่องของแชมพูสระผมที่มีสารเคมีเราคิดว่าอ,อพวกนั้นจะช่วยเราได้แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้มันกลายเป็นยิ่งแบบก่อเกิดให้แบบเกิดความหมักหมมของสารเคมีหรือสิ่งสกปรกบนศีรษะเราด้วยทีนี้พี่ทํายังไงปรากฏว่าตัวพี่เองเนี่ยก็ไปเจอไลโอ <c oughs> ซึ่งก่อนหน้านี้นพี่เคยใช้มาแล้วประมาณสัก10ปีก่อนคือเมื่อก่อนเขาขายในร้านขายยา <c oughs> นะครับแต่หลังจากนั้นก็หายไป ทีนี้ทางพาร์ทเนอร์ของพี่คุณส่วนของพี่เนี่ยเขาไปเจอเขาก็เลยซื้อมาเพื่อรีแบรนด์แล้วก็มาชวนกับพี่ทาพี่ก็ทําด้วยเราเองทําหน้าที่เป็นผู้ที่นําสังคมอยู่แล้วทําหน้าที่เป็นสื่อแล้วพี่เป็นคนสตรีคเรื่องพวกนี้มากพี่ก็เลยเอามาลองใช้ดูก่อนว่าถ้ามันยังดีอยู่แล้วมันสามารถลดการหลุดลุ่มของเส้นผมที่ได้พี่ถึงจะยอมที่จะเป็นทุ้นส่วนด้วยพี่ถึงจะยอมทําด้วยแล้วมันก็ตอบโจทย์พี่จริงๆสุดท้ายพี่ถึงได้มาเป็นเจ้าของ แล้วก็ทําเองเนี่ยนะฮะที่สําคัญไปกว่านั้นเนี่ยนะครับสารก็เนี่ยเป็นธรรมชาติจริงๆ hmm. นะครับก็คือไม่มีพวกพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มี SLS อะไรนะเพราะเขามีแต่พวกสิ่งที่เป็นธรรมชาติจริงๆนะฮะอย่างเช่นอนาแกนแล้วก็คือจะมีพวกว่านหางจระเข้มีโสมนะฮะวิตา hmm. มินดีวิตามินบีต,น B, ต่างๆนานา,นานเนี่ยอยู่ในนี้3ขั้นตอนนะฮะในการที่เราต้องใช้ก็คือเราใช้แชมพูลดการหลุดรวงของเส้นผม <Ha. S 2> สองเราต้องบำรุงเส้นผมด้วยครีมนวด hmm. และก็3นะฮะจะเป็นแฮร์โทนิกตัวนี้ ใช้ในการฉีดไปที่หนังศีรษะแล้วก็นวดนะครับพ่นก็ง่ายๆเลยพี่หมวยก็คือจับนี่นะจะมีฝาเป็นฟลิปอย่างนี้แล้วก็ฉีดเนี่ยฉีดแล้วก็ขยี้ขยี้ขยี้อย่างนี้ขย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 ี้คือฉีดได้ตลอดไม่จําเป็นว่าคุณสระผมเสร็จแล้วค่อยมาฉีดนะฮะค่ะอ่าอย่างนี้ครับแล้วก็ลองดูเลฮะของพี่เนี่ยพี่หมวยลองดูเนี่ยเอาเป็นว่าเห็นอย่างนี้อะไรเอ่ยให้ดูเองก็แล้วกันประมาณอย่างนั้นนะฮะอ้า โปรโมชั่นพิเศษนะฮะจากปกติแล้ว3,370บาทนะคผู้ชมครับวันนี้ผมขาย1,980บาทเท่านั้นนะครับรับทั้งเซตไปแบบนี้เลย3ขั้นตอนนะฮะมีแชมพูมีครีมนวดแล้วก็มีแฮร์โทนิกนะครับส่งฟรีถึงบ้านเลยนะครับขอบคุณนิดหน่มากๆนะคะขอบคุณค่ะ,คคะโทรเลยนะครับ